สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแจกตั้งค่าเล่น FiveM นะครับ เรื่อยๆเลยครับ ก็เดี๋ยวไปดูตั้งค่าในเกมเลยนะครับ ก็ตั้งค่าก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วน Advanced Graphic ก็ประมาณนี้ครับ Full Screen Exclusive แล้วแต่คนชอบนะครับอันนี้ ก็เดี๋ยวไปดูตั้งค่านอกเกมมาเลยครับ ก็ NVIDIA Control Panel นะครับ อันนี้ก็ปรับประมาณนี้ครับ อันนี้เดี๋ยวผมเลื่อนให้ดูช้าๆนะครับ ประมาณนี้ครับ ก็ปรับตามกันได้เลยครับ อันนี้ผมปรับเป็นการ์ดจอนะ ประมาณนี้ครับ อันนี้ผมปรับเป็น Full Screen นะครับ ก็ใครที่เล่น Full Screen ก็ปรับ Full Screen นะครับ อันนี้ ก็เดี๋ยวไปดูตั้งค่า Windows นะครับ อันนี้ก็ Graphic Setting ก็อันนี้ปรับเป็น On นะครับ ก็ต่อไปก็อันนี้ครับ ปรับตามผมได้เลย ก็มาที่ Advanced System นะครับ ไปที่ System อันนี้ แล้วก็มาตรง Custom นะครับ ก็ติ๊กตามผมได้เลยครับ มันจะทำให้ตัวอักษรเราดูง่ายขึ้นนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ก็เดี๋ยวไปดูเล่นวงไฟเลยนะครับ นี่ครับ ก็รีตัวไวๆเลยนะครับ เฟรมก็ประมาณนี้ครับ ก็ลื่นๆครับ ไม่มีกระตุกไม่มีกระชากนะครับ ก็นี่ครับ รีตัวไวจัดเลย ก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับผม